สวัสดีครับ กำลังมาถ่ายคลิปนะครับเด้อถ่ายถ่ายคลิปตอนนี้ ช่องนะครับมรกตครับ ที่โรงแรมเพรสซิเดนท์ เพรสซิเดนท์โฮเทล เจอเอาดอนค่านี้ครับ ตอนกลางคืนครับ สีสันตอนกลางคืน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อช่องนาคามรกต ครับลูกค้ามา ครับครับซึ่ง ฝรั่ง
Hello. How are you?
อายุ
Good.
เป็นทักทาย ฝรั่งเนี่ยคนไทยเนี่ย มาพัก นี่ครับ นี่จะจัดเบียร์เป็นเบียร์ครับครับวันที่ สามกุมภา มีไฟ อย่าลืมนะครับเด้อช่องนาคามรกต กดไลค์กดแชร์ช่องนาคามรกต กับสีสันยามกลางคืน เริ่มกดไลค์กดแชร์นะครับได้ช่องนาคามรกต กดไลค์กดแชร์ พักพักผ่อนหย่อนใจเลยนะครับเด้อ สั่งจองมาได้ครับสั่ง ห้องมาได้ครับ หรือโทรมาสอบถามได้ครับ ที่เบอร์ศูนย์สี่สอง ศูนย์ไม่ใช่บ่แม่นครับครับครับ ศูนย์สี่สอง โอ้ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ ศูนย์แปดสี่ สี่สองแปด สองสามสองสี่ครับ ตัวเดียวครับเด้อบ่หันบอกเบอร์ผิด นี่ครับห้องอาหาร มีดนตรีสด ยามคืนสอง ทุ่มไปฮอดห้าทุ่มครึ่งครับ มีน้องๆบริการ เสิร์ฟเหล้าเสิร์ฟเบียร์ให้ครับ ครับเวลากลางคืนครับ สวยมากครับสวยมาก อย่าลืมนะครับว่าโรงแรมเพรสซิเดนท์โฮเทล กันเข้ามาทาง ถนนทหารเท่ากัน มาฮอดไอ้ แยกซอยจินตคามเลี้ยวซ้ายเข้ามาครับ ซ้ายเข้ามา มาถึงถนนอำเภอ เราก็เลี้ยวซ้ายเข้ามา มาสุดเลยครับ มาเห็นอยากเห็นป้าย ขาวๆนะครับป้าย โรงแรม ป้ายโรงแรม เขียนเป็นภาษาอังกฤษครับ President Hotel เห็นแล้วนะครับเบอร์ จองห้อง จองห้องได้ที่ ศูนย์แปดสี่ สี่สองแปด สองสามสองสี่ ครับ ครับไปล่างขึ้นครับ งามครับ เงียบดีครับ ครับ คลิปนี้เอาไว้ที่นี้นะครับเนาะ อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์ ช่องนาคามรกตครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ